อย่างนี้ติวิ่งไปเล่นตรงนู้นวิ่งเล่นตรงนู้น เอาออกกำลังกายจะได้ผอมๆอ่ะแอดเดลให้ปู่ปู่แอดเดลไงแอดเดลปู่ปู่ หนูตะแกมันร้องไงวะปู่ไม่รู้จัก ออกกำลังกายบน เอ้ยทำท่าต่อยมวยดีกว่าเราต่อยมวยกันยังไงวันนี้ต่อยมวยให้ปู่ดูทำท่าต่อยมวยไง อ่ะเร็วเร็วเร็วต่อยมวยให้ดูดิ อยู่นี่ ต่อยมวยให้ดูก่อนต่อยมวยไงเอาบนต่อยมวยต่อยมวยกันต่อยมวยกันทำท่าต่อยมวยหมาเลยสู้กับหมาต่อยมวยต่อยมวยไง ไปต่อยมวยให้ปู่ดูดิ เออปู่ดูต่อยมวยนะ ต่อยไงหนูต่อยไง ปัดแก้มันน่ะ หัวก็อุ่นๆอากาศมันร้อนจัดอ่ะ อุ๊ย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  โอ้มันเทแป้งแล้วมันวิ่งหนีแม่มันอะเอ้ยมันวิ่งหนีย่ามันอะ วิ่งวิ่งวิ่งออกกำลังกายวิ่งวิ่งวิ่ง เอาไป
เกินเด็ก
กว้างปูแล้วเนาะกว้างปูเลยกว้างปูแล้ววิ่งหนีแก้ปูเลยกว้างวิ่งหนี